ำยังไงจะสมดุลพลังงานแห่งการรับและการให้ได้ จริงๆแล้วค่ะใครๆก็บอกว่ามือของผู้ให้อยู่สูงกว่ามือของผู้รับเสมอ มันถูกต้องมากเลยค่ะ แต่มีแต่นิดนึง แต่มือของผู้ให้ที่ให้นั้นนะคะ ต้องให้ด้วยใจที่พร้อมจะให้ คุณอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะให้ จากหัวใจที่เต็มไปด้วยการมองเห็นคุณค่าของตัวคุณเองแล้วอย่างแท้จริง ก็คือเกิดจากการรักตัวเอง แล้วอย่างแท้จริงนั่นเอง วันนี้หากคุณทำแบบทดสอบก่อนหน้านี้ แล้วคุณยังไม่มีชื่อตัวเองเป็นหนึ่งในสามคนที่คุณรักมากที่สุดบนโลกใบนี้ คุณมีแนวโน้มที่เหมาะที่จะฟังไลฟ์สดครั้งนี้มากๆเลย หรือบังเอิญว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เขียนชื่อตัวเองลงไป แต่คุณยังเจอสภาวะต่อไปนี้อยู่ สภาวะที่บอกว่ายินดีเต็มใจให้แต่หัวใจเหนื่อยล้าลงทุกที รู้สึกน้อยอกน้อยใจทุกครั้งเวลาที่ให้ ลึกๆคุณก็รู้ว่าคุณไม่ได้เต็มใจให้ แต่ว่าอยากเป็นคนดีใช่ไหม ข้อสองนะคะ สภาวะที่รู้สึกให้ไปแล้วนะคะ เป็นผู้ให้แล้วผู้รับมองไม่เห็นค่า สภาวะที่สาม เวลาที่คุณให้เขาไปแล้ว คุณน่ะพยายามบอกให้เขารู้ พยายามพูดถึงนะว่าที่ให้อ่ะเพราะรัก กลับกลายเป็นว่าเขาว่ามาบอกว่า อ๋อทวงบุญทวงคุณหรอ สุดท้ายเลยทะเลาะกัน เป็นอย่างนี้ทุกที ทั้งที่เจตนาคุณน่ะอยากบอกเพื่อให้เขารู้ว่าที่ทำให้เนี่ยเพราะรักนะ ไม่ใช่เพราะทวงบุญทวงคุณ สถานการณ์ข้อสี่นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นเดอะแบกของครอบครัวค่ะ ทำไมเราต้องรับผิดชอบภาระของคนทั้งครอบครัวนะ มันหนักหนาเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน สภาวะที่ห้าก็คือถูกต่อว่าว่าไปควบคุมกำกับชีวิตเขามากเกินไป ทั้งที่จริงอ่ะคุณทำไปก็เพราะเป็นห่วงเป็นใยเขา หากคุณเจอห้าสภาวะดังกล่าวมาแล้วนี้นะคะ นั่นหมายความว่าพลังงานแห่งการให้และการรับของคุณน่ะยังไม่สมดุล